โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ เป็นสถานศึกษาหนึ่งในเครือของคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตร ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อการศึกษาอบรมแก่บรรดาเด็กหญิง และเป็นโรงเรียนลำดับที่สามของคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตร ประเทศไทย โดยการเชิญนามของนักบุญโยเซฟมาเป็นนามโรงเรียน ซึ่งถือว่ากิจการเมตตาธรรมทางการศึกษา ณ โรงเรียนแห่งนี้ ได้ยกถวายแด่พระเป็นเจ้า ตามจิตตารมณ์ของนักบุญโยเซฟ รายนามคณะผู้บริหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ มีดังนี้ แมมีเรียม เดอแซงอานกิจเจริญ มหาอธิการินีเจ้าคณะแขวง เซอร์อักแนส บุญรักษา ศรีตระกูล อธิการินีเจ้าคณะแขวง คณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตร ประเทศไทย เซอร์เซเลสตินา เดอมาลีกิจเจริญ อธิการินี และผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ เซอร์เรอเน มารีแสงหิรัญ งานดูแลสวนและบริเวณโรงเรียน เซอร์เซนต์อังเดรอาศัย งานโภชนาการและดูแลนักเรียนประจำ เซอร์โรสมารี เอกสาโรจน์ งานตัดเย็บ เซอร์อัลเฟรด สุจี วรศิลป์ สอนวิชาคำสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เซอร์เอดิธ สุวรรณเสงี่ยมแก้ว สอนวิชาคำสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เซอร์เออร์ลินดา เกรซซิลวา สอนวิชาคำสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เซอร์มารีอา อัชลาสุภาวัย ช่วยงานแขวงคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต ประเทศไทย รับผิดชอบพิธีกรรมของสภาพระสังฆราช ซ้อมเพลงให้โนวีเซีย สอนการจัดเพลงให้ยุวภคินี เซอร์มารีเกรซ บุญทิวาสิริกัน สอนวิชาคำสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนวิชาภาษาอังกฤษ และปฏิบัติหน้าที่เซอร์สายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก เซอร์เบอร์นาดีน สุกัลยาสถาพรวลัยรัตน์ สอนวิชาคำสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ศีลสง่า ปฏิบัติหน้าที่เซอร์สายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เซอร์เทเรซาเกตแก้วพรรณเชษฐ์ สอนวิชาคำสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า พลมาลีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก และรับผิดชอบภาคภาษาอังกฤษ เซอร์อนาเบล โสภาเทาะเว สอนวิชาคำสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เซอร์แมรี่ ฟาติมาวิภาดา ปาละวงศ์ สอนวิชาคำสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ศีลกำลัง และปฏิบัติหน้าที่เซอร์สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก เซอร์มาริสา สังก้องเดชา สอนวิชาคำสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เซอร์แมรี่ลอเรนซ์ หาญฤทธา สอนวิชาคำสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เมื่อนักเรียนพบท่านมาแม หรือมาเซอร์ทุกท่าน ให้นักเรียนทำความเคารพและทักทาย สวัสดีท่านด้วยนะคะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณครูเนตรทรายเฉยตรองการ พบและพูดคุยกับนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ลูกๆของครู นักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ วันนี้เด็กๆของครู ห้าพัน กว่าคน เรากลับมาเรียนที่โรงเรียนของเรา ครูขอเป็นตัวแทนคุณครูทุกท่าน ในการต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับมา onsite ที่โรงเรียนด้วยความยินดีนะคะ อันดับแรกครูขอแนะนำคุณครูหัวหน้างานปกครองในปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีด้วยกันสี่คน ท่านที่หนึ่ง คุณครูบุษลิน ศรีสุข คุณครูหัวหน้างานปกครองภาคภาษาไทย ระดับประถม จะดูแลนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ท่านที่สอง คุณครูสุภาทองแท้ เป็นหัวหน้างานปกครองภาคภาษาอังกฤษระดับประถม เกรดหนึ่งถึงเกรดหก ส่วนหัวหน้างานปกครองภาคภาษาไทยระดับมัธยม ม หนึ่ง ถึงม หก ก็คือครูเนตรสาย เฉยตรองการนะคะ ท่านสุดท้าย คุณครูสุดาบุญคล้าย คุณครูหัวหน้างานปกครอง ภาคภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษา หรือเกรดเจ็ดถึงเกรดสิบสอง นักเรียนทุกคนคงเตรียมตัวมาพร้อม ที่จะกลับมาโรงเรียนของเรา ซึ่งครูทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ และอยากให้ทุกคนเตรียมตัวในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน ซึ่งเราไม่เคยละทิ้ง การเรียน ให้มีการเรียนออนไลน์มาตลอด ในเรื่องของการเรียนครูไม่เป็นห่วง เพราะคุณครูทุกท่านได้เตรียมการสอนเป็นอย่างดีเพื่อพวกหนู แต่สิ่งที่ครูเป็นห่วงก็คือ พวกลูกๆต้องบริหารตนเองในหลายๆด้าน เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การอยู่ในโรงเรียนก็คือการปลูกฝังให้เราเตรียมความพร้อมไปสู่สังคมที่ใหญ่ขึ้น วันที่เราปฐมนิเทศ ในปีการศึกษานี้เรามาพบกันเพื่อทบทวนระเบียบปฏิบัติของโรงเรียน ซึ่งนักเรียนจะอ่านได้จากหนังสือคู่มือนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำคู่มือนักเรียนเล่มใหม่ขึ้นเพื่อแจกให้กับนักเรียน ก่อนเปิดภาคเรียน หวังว่านักเรียนทุกๆคนคงจะได้อ่าน นะคะ ใครที่ยังไม่อ่านอ่านซะนะลูก นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหนูอ่านมันจะมีแนวปฏิบัติ เพราะมีทุกอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นนักเรียนของโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ มีสิ่งที่แนะนำว่าอะไรคือข้อปฏิบัติสำหรับนักเรียน อะไรคือข้อที่ควรหลีกเลี่ยง ที่เป็นข้อห้าม ขอให้ทุกคนอ่าน และเมื่ออ่านแล้วไปถึงหน้าสุดท้าย นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีตัวสแตมป์ค่ะที่มีการลงชื่อนะคะ ว่านักเรียนได้ผ่านการอ่านแล้วพร้อมกับลายเซ็นของผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ปกครองให้นักเรียนให้ผู้ปกครองได้อ่านด้วย นะคะ คู่มือนักเรียนเล่มนี้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นปัจจุบันเพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการอยู่ร่วมกัน ถ้าพวกหนูสงสัยอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบการแต่งกายและทรงผม ศึกษาได้จากคู่มือนักเรียนจะอยู่ในหน้า แปดสิบเอ็ด ถึงหน้า เก้าสิบสอง ครูเข้าใจว่าพวกหนูอยู่บ้านมานานแล้ว อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง แต่ครูขอความร่วมมือด้วยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนที่ให้ความร่วมมือกับครู เมื่อมาเรียนออนไซต์ เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การที่ลูกขอให้นักเรียนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นเด็กที่ดีของโรงเรียน เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ นักเรียนที่รัก ครูฝากคำพูดที่อยากจะได้ยินจากพวกหนูในวันนี้ก็คือ คำว่าสวัสดีเมื่อพบกัน ขอบคุณเมื่อมีสิ่งดีๆให้กัน ขอโทษเมื่อเราทำอะไรไม่ถูกต้อง และคำสุดท้ายก็คือ ให้ความร่วมมือเมื่อเราขอความร่วมมือกัน เพราะจะเป็นโอกาสที่ให้มีสิ่งดีๆติดตามมา ทุกวันนี้เราจะทำสิ่งใดเราต้องไปด้วยกัน ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน รักกัน ดูแลช่วยเหลือกัน ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยึดระเบียบปฏิบัติเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน ยึดมั่นในการทำความดี มีเหตุและผล ยอมรับฟังซึ่งกันและกัน ถ้อยคำหรือข้อความคำพูดที่อยากให้ไว้กับพวกหนูนั้นเนี่ย ขอให้เป็นสิ่งที่ติดตัวพวกเราไป เราสามารถใช้ได้กับทุกๆคน ตั้งแต่ท่านมาแม่ ท่านอธิการ เซอร์ คุณครู คนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อ คุณแม่และคนในครอบครัว ใช้คำว่าสวัสดี ใช้คำว่าขอบคุณ ใช้คำว่าขอโทษ ลำดับต่อไปครูขอแนะนำคุณครูหัวหน้าสายชั้นกิจการนักเรียนที่จะมาดูแลพวกหนู นอกเหนือจากคุณครูประจำชั้นและครูผู้ช่วยในชั้นนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นป หนึ่ง คุณครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูปัทมาพรจิตตารม ป สอง คุณครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูมยุรีเอี่ยมอ่วม ป สาม คุณครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูณัฐพรทองแท้ ป สี่ ครูสายครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูปัญจรัตน์วงศ์วินิต ป ห้า ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูทัศนาจันมณี ป หก ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูนฤพัฒน์วิชัยประเสริฐ สำหรับระดับมัธยมศึกษา ชั้นม หนึ่ง คุณครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูเปมิกาสันติคีรี ม สอง ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูเทียนสุภาพ ม สาม ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูวันดีแสงเพชร ม สี่ ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูเจตนามุลมณี ม ห้า ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูมลิวันชูเกศสิริ ม หก ครูสายชั้นกิจการนักเรียน คุณครูภาวิไลวงศ์สวรรค์ ภาคภาษาอังกฤษเกรดหนึ่งถึงเกรดหกครูสายชั้นกิจการนักเรียนคือคุณครูนวรัตน์จิตวิริยะยิ่งยง เกรดเจ็ดถึงเกรดเก้าครูสายชั้นกิจการนักเรียนคุณครูสิริรัตน์ตันรัตนะ และเกรดสิบถึงเกรดสิบสองครูสายชั้นกิจการนักเรียนคุณครูโชติพันธ์ตันวิเชียร นักเรียนคะ แม้สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ปกติทีเดียวแต่หลายๆอย่างเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะการปกติ ซึ่งบางอย่างทางโรงเรียนก็มีการปรับเปลี่ยน ให้กับพวกหนูหลายๆเรื่อง ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครูจะได้รับความร่วมมือจากนักเรียนทุกคน ขอให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในปีการศึกษานี้ด้วยความซื่อตรง เรียบง่ายการงานรักเมตตาและรู้คุณ รักโรงเรียนให้มากๆเพราะนี่คือบ้านที่สองของพวกหนู ขอพระเจ้าอวยพรให้กับพวกหนูและครอบครัวมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และลำดับต่อไป เรามาทำความรู้จักกับพี่ๆสภาที่จะมาช่วยกันดูแลน้องๆร่วมกับคุณครู มาทำความรู้จักกับพี่ๆกันเลยค่ะ
รายนามคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงสร้างของสภานักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการสภานักเรียนทั้งหมด หก สี ได้แก่ ลำดับที่หนึ่ง สีน้ำเงิน นางสาวพิมนารามหาเทพ ประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนิชาภาปินทศิริ รองประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคณะกรรมการสภานักเรียนสีน้ำเงิน ลำดับที่สอง สีแดง นางสาวนิชากรธรรมปฐมวงศ์ ประธานสภานักเรียนสีแดง นางสาววรินทร์วรดี ชาคริตอภิวิทย์ รองประธานสภานักเรียนสีแดง และคณะกรรมการสภานักเรียนสีแดง ลำดับที่สาม สีเหลือง นางสาวนรักษ์พลสมบัตินันท์ ประธานสภานักเรียนสีเหลือง นางสาวจิรพิญญาวิทูกิจวัฒนา รองประธานสภานักเรียนสีเหลือง และคณะกรรมการสภานักเรียนสีเหลือง ลำดับที่สี่ สีเขียว นางสาวเจรนินเจียมกนก ประธานสภานักเรียนสีเขียว นางสาวรวินนิภาเรียงเพชร รองประธานสภานักเรียนสีเขียว และคณะกรรมการสภานักเรียนสีเขียว ลำดับที่ห้า สีฟ้า นางสาวกัญญเนตรประสบเนตร ประธานสภานักเรียนสีฟ้า นางสาวบัวบูชาเอี่ยมศรี รองประธานสภานักเรียนสีฟ้า และคณะกรรมการสภานักเรียนสีฟ้า ลำดับที่ หก สีชมพู นางสาวอรุณรัตน์ พรภัคกุล ประธานสภานักเรียนสีชมพู นางสาวภูษณดา จันทร์แสงเจริญ รองประธานสภานักเรียนสีชมพู และคณะกรรมการสภานักเรียนสีชมพู เลขานุการสภานักเรียน นางสาวภูมิพร ราชอาศัย สภานักเรียน คือองค์กรภายในโรงเรียน ซึ่งมีสมาชิกมาจากนักเรียนผู้ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนของนักเรียนในโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามที่ได้รับการอนุมัติ หรือตามความเหมาะสม โดยอาศัยความรัก ความสามัคคี ของพี่น้องชาวเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ทุกคน เพื่อให้โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ของเราทุกคน ได้มีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป